เจอกันทุกวันอย่าเพิ่งเบื่อนะ ก็คืออยากจะมาแบ่งปันเนาะเพราะว่าทำงานมาปีนึงแล้วค่ะทุกคนก็ถือว่าเป็นคนเก่าถือว่าเป็นเป็นรุ่นพี่ <laughs> เป็นรุ่นแม่เป็นรุ่นพี่เป็นรุ่นแม่ได้หมดเลยนะคะ อยากเรียกอะไรเรียกได้หมดเลยนะคะ ก็คืออายุห้าสิบสองแล้วค่ะทุกคนเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเนาะวันนี้วันนี้มีรายได้ สามพันสองสามพันสอง ทุกคนแต่ก็เดือนนี้ก็ไปครึ่งแสนไปแล้วค่ะปาไปครึ่งแสนไปแล้วนะคะ คืออย่างนี้ ทุกคนคะอยากจะบอกอย่างนี้นะคะเจ๊นันเนี่ยหรือบางคนก็เรียกเจ๊นันบางคนก็เรียกแม่นันบางคนก็เรียกป้า บางคนก็เรียกเออสารพัดจะเรียกนะคะทุกคนคืออย่างนี้คือไม่มีความรู้เรื่องออนไลน์เลยนะเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างอยู่ๆมาทำออนไลน์ได้ยังไง คือมันมีแบบเขาเรียกว่าความโชคร้าย มันก็จะมีความแฝงความโชคดีอยู่ค่ะนก คือตอนนั้นในความรู้สึกตอนนั้นทำไมเราเป็นคนโชคร้ายจังวะทำไมเราถึงโดนโกงวะทำไมเขามาคือทำไมเขาถึงมาโกงเรา ทุกคนจากโดนโกงไปห้าล้าน จนไม่มีจะกินขายรถขายทองขายทรัพย์สินที่มีอยู่ทั้งหมด จนไม่มีเงินเหลือ จนแค่กระปุกซื้อมาม่าดอกสุดท้ายแล้วก็มานั่งคิดว่าจะทำยังไงกับชีวิตดี จนวันหนึ่งเนาะมาถ่ายหน้าฟีดใน TikTok ทุกวันคือวันนั้นเป็นวันที่อาจจะว่าเป็นวันที่โชคดีนะคะเป็นวันที่โชคดีของแม่นะนก ที่เจอแอป DropRich เนี่ยใน TikTok มีอีกหลายหลายคนที่เจอแอป DropRich ใน TikTok เหมือนแม่เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือจะมีสักกี่คนที่เห็นโอกาสเหมือนแม่เห็นแม่ยังมานั่งคิดว่าทุกคนทุกคนที่เจอ DropRich แล้ว ไม่ลงมือทำแบบจริงจังเอ่อมันเป็นสิ่งที่พลาดมากที่สุดเพราะว่ามานั่งคิดแล้วคิดอีกทบทวนแล้วทบทวนอีกนะ ถ้าวันนี้ ไม่ทำให้เจอ DropRich นะห้าล้านยังอาจจะยังยังคาอยู่อะยังไม่ได้ใช้อะยังไม่ได้ใช้หนี้เขาอะ